สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาวัด PWM แล้วก็ duty cycle ให้ดูนะครับ ตามที่ เคยติดค้างไว้นะครับ ว่า ไอ้ duty cycle เนี่ย duty cycle เนี่ยเขาจะหมายถึงสัญญาณช่วงบวก อย่างตอนนี้ผมต่อวงจร PWM ขึ้นมาคร่าวๆนะครับ ใช้ AC ตอง 5 ครับ ซึ่งต่อง่ายๆ มีอุปกรณ์ไม่กี่ตัว แล้วก็ใช้ MOSFET เบอร์ IRFZ44 นะครับ ต่อง่ายๆทำวงจร PWM ขึ้นมาครับเนี่ยครับ สัญญาณ pulse width modulator นี่หรือสัญญาณสี่เหลี่ยมนะครับ เราสามารถที่จะ control ตอนนี้ผมเอามา control กับ LED 12 โวลต์นะครับ ปรับปุ๊บกว้าง อันนี้ปรับปุ๊บมืด มืดก็แปลว่าตอนนี้ duty cycle ที่ผมจับไว้นะครับ เอามิเตอร์ตั้งเฮิร์ตแล้วกดที่ duty cycle น่ะ มันจะได้8% 8%ก็หมายความว่าเห็นไหมครับช่วงบวก ช่วงบวกคือช่วงที่อยู่ข้างขึ้นอย่างนี้ครับ ส่วนลบก็คืออยู่จากขาลงมานี่เป็นช่วงลบ ช่วงลบ ช่วงบวกมีแค่8% 8%ครับ ผมเอามาควบคุมหลอดไฟ LED 12 โวลต์ หลอดไฟดับเลย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ ถ้าผมจะปรับ duty cycle ขึ้นก็จะปรับปุ๊บขึ้นขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็22ผมจะปรับไปที่50%ลองดูนะครับ50ปุ๊บ50%ครับนี่ใกล้เคียง50%แล้วครับ ถ้าปรับไปที่50%เราจะเห็นว่าพันบวก duty cycle เขาจะหมายถึงพันช่วงบวกนะครับ ช่วงนี้ครับ อันนี้ช่วงลบ ช่วงบวกกับช่วงลบนี่เท่ากันครับ เห็นไหมครับว่าบวกกับลบจะ มีความกว้างของพัน เท่ากัน มันอาจจะมีสัญญาณน้อยลดมานิดนึงนะครับ scope ผม ก็ใช้งานมานานแล้ว หลอดไฟก็จะติดอยู่ระดับกลาง ระดับปานกลางนะครับ ระดับปานกลาง duty ถ้าผมปรับ duty cycle ให้เป็น100%นะครับคอยดูนะครับ100% 100%นะครับ ปุ๊บ มันปรับได้ 99.1%เราจะเห็นว่าช่วงลบของพันลบเนี่ย แคบ เหลือไม่ถึง 10%หลอดไฟก็จะสว่างมาก หลอดไฟก็จะสว่างมาก นี่ผมทำวงจร ใช้ C ตอง 5 ครับทำคร่าวๆขึ้นมาสาธิตให้ดูนะครับ ต่อง่ายๆ มีอุปกรณ์ 4-5 ตัว ถ้าท่านใดสนใจวงจรนี้ก็สามารถเอาไป control มอเตอร์อะไรก็ได้นะครับ ก็ขอมาได้เดี๋ยววงจรคร่าวๆครับ ไม่ยากครับ นี่ครับ นี่คือ duty cycle ที่ผมเคยติดค้างไว้ในคลิปแรกๆว่าจะวัดให้ดูนะครับ นี่ครับ ปรับปุ๊บนี่100%ปรับลงมาลงมา duty cycle ปึ๊บเห็นไหมครับ ตอนนี้ 40% 40% ก็หมายถึงว่าช่วงบวกของพัน แคบกว่าช่วงลบ อันนี้ 60 อันนี้ 40 นะครับ จนถึง 20% 20% ก็หมายว่า พันช่วงบวก 20 ช่วงลบ 80 นี่แหละครับคือ duty cycle แล้วก็ pulse width modulator สัญญาณที่เป็น square wave ออกมาจะเป็นแบบนี้ วัดให้ดูนะครับ เพราะว่าที่เคยติดค้างไว้ สั้นๆนะครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ